อะไรต่างๆนานาที่มันทำให้ตัวสองตัวละครมันมันมีความน่ารักอยู่ในนั้นแต่ก็กว่าจะไปน่ารักได้ก็กัดกันอยู่นานอยู่เหมือนกัน
ครับ ใช้คำว่ากัดเลยเนาะ
กัดเลยคู่กัดเลย
ค่ะน่ะเดี๋ยวเราต้องมาตามลุ้นกันนะคะว่าเดี๋ยวถ้าถึงเวลาที่เขาเจอกันเนี่ยเขาจะเจอกันในรูปแบบไหนแล้วคุณก้องล่ะคุณเกี่ยวอะไรกับใคร
จริงๆผมเป็นเพื่อนในเรื่องครับ
ครับ
เป็นเพื่อนในเรื่องแล้วก็คอยตามสืบว่าขวัญเนตรเนี่ยประวัติเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยนักสืบเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อช่วยแบบเป็นหูเป็นตาให้เพื่อน
รับ เป็นหูเป็นตาให้เพื่อนใช่
อ่าแต่ว่าอีกบทบาทหนึ่งเนี่ยเขาก็เป็นผู้บริหารบิ๊กซีอยู่นะ
อ่า ใช่ครับก็คอยตรวจตาความเรียบร้อย
ครับ
จนมาเจอน้องพลอยใส
เฮ้ย พี่ใส่เป็นใครล่ะคะ
ใส่ก็เป็นแบบว่าพนักงานบิ๊กซีสายหวานค่ะ ก็จะเป็นแบบว่าเป็นเพื่อนกับพี่เบสด้วยในเรื่องใช่
เฮ้ย
แบบมีแก๊งเพื่อนกันเป็นเพื่อนสนิทเราเนาะสี่สาวใช่แล้วก็เป็นเหมือนลูกน้องของคุณวายโยค่ะ ก็จะแบบว่าคอยช่วยเขาทำงาน
ค่ะ
ช่วยไปช่วยมา เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นนะ
อุ๊ย
รอดูในละครครับรอดูในละคร
ฉันเผลอสบตากับเบสคำสิงเฉยเลยอะอ่ะใครใครต่อนะคะอ๋อต้องคนนี้คนนี้เขาอยู่เป็นเพื่อนเบสได้ไงเขามากับเบสใช่ไหมฉันเห็น
เฮ้ยคนนั้นเขาก็มีคู่นะ คนนั้นน่ะ
อ่า
เอออ่าเอาดิ
ค่ะรับบทเป็นแก้มบุ๋มค่ะ เป็นเพื่อนของพี่เบสค่ะ มาตามหาพ่อ มาช่วยพี่เบสตามหาพ่อที่กรุงเทพค่ะ
ค่ะแต่ภาพตัวอย่างไม่ได้ช่วยเพื่อนเลยนะคะ
มาหาแฟนด้วยค่ะ
โอ้ยแรงมากเบส
ก็เลยเป็นเพื่อนกันได้ไงคะ ผู้ชายนำทางอยู่แล้ว
นี่เรื่องในละครเนาะ ในละครอ่า
ในละครเลยไม่มีชีวิตจริงเลยที่พูดมาเมื่อกี้
อ่าอย่างงี้ซึ่งทำงานกับพี่ลำเพลินได้ร่วมงานกับพี่ลำเพลินด้วย
ใช่ค่ะ เล่นคู่กับพี่ลำเพลินค่ะ นี่โปสเตอร์เลย
อืม เขาใกล้กันเดี๋ยวจะมีฉากให้ทุกคนได้ดูกันแน่นอนกับเรื่องนี้ไม่ธรรมดา
เออ
ดูแลลูก
แก้มนะคะ แก้มก็รับบทเป็นไข่มุกค่ะ เป็นพยาบาลสายดุคอยดูแลยายชื่นนะคะ แล้วแก้มก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับเบสค่ะ
นี่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับพี่เบส
ใช่ค่ะ
อยู่ในครัวทำกับข้าวด้วย
เป็นพี่หนูในในชีวิตจริงด้วย
อ่า ค่ะ
อายุมากกว่า แล้วก็ได้เป็นเล่นเป็นเหมือนแบบเป็นญาติเราที่เราจะฝากให้เขาแบบดูแลคนที่เกาะให้หน่อย เพราะเราจะมาตามหาพ่อในกรุงเทพ
อ่าทุกคนมีภารกิจพอเบสคนเดียวทั้งนั้นเลยเนอะเท่าที่เราฟังฟังกันมา
ใช่ค่ะ
คนเดียวเลยอ่ะอีกหนึ่งท่านค่ะอีกหนึ่งท่านอยู่ฝั่งนู้นยังไงคะคุณนับทองคะ
ค่ะนับทองนะคะ ในเรื่องก็รับบทเป็นมารีค่ะ ในเรื่องก็คือทำงานที่บิ๊กซีเนี่ยแหละค่ะ เป็นแคชเชียร์สาวที่แบบว่าเลิศที่สุดในบิ๊กซีอะไรแบบนี้
นี่
ใช่ไม่ใช่แค่สาขาเดียวนะคะ ทุกสาขาในประเทศไทยค่ะ
นี่
มันไปก่อนอวยตัวเองไปก่อนไม่รู้
ไม่แต่ว่าเรื่องนี้เดี๋ยวถ้าเกิดคุณดูนะคุณจะอยากเดินบิ๊กซีอันนี้ผมพูดเลย
ใช่ จะเห็นมุมใหม่ๆในบิ๊กซีของเราว่ามีหลายมุมที่แบบว่าเฮ้ยบิ๊กซีมีมุมนี้ด้วยหรออะไรแบบนี้
ใช่ ใช่และที่สำคัญนะเบสแจมก้องเนี่ยจะได้เจอกับรุ่นใหญ่แบบเยอะมากเรื่องนี้วิได้เจออาดาวด้วย
ใช่ครับนี่นี่นี่เขาเป็นอะไรนะเป็น
เจออาดาวอีก
ป้าหลานบุญธรรมกันใช่ค่ะได้กลับมาเล่นด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง
ป้า
ค่ะ
แต่ว่าต้องไปดูในเรื่องว่าป้าดาวเนี่ยเป็นเป็นอะไรคือด้วยความที่เรามาตามหาพ่ออะไรเงี้ยคือเราจะเฉลยใครไม่ได้เลยว่าเราคือใคร
อ่ะ
เราก็คือมีเป้าหมายว่าเออเราอยากตามหาพ่ออะไรเงี้ยซึ่งทุกคนไม่ว่าจะเป็นป้าดาวป้าโยอย่างเงี้ยเขาก็จะมีบทบาทของเขา
อืม
ว่าเออเขาจะทำยังไงกับเรา
อืมพี่แจมอะคะพี่แจมได้เจอกับพี่กัปตันเนาะพี่กัป่
เอ อพี่กัปตันครับใช่พี่กัปตันเป็นครั้งแรกที่ร่วมงานกันแล้วก็เราก็จะเห็นบทบาทของพี่กัปตันตอนเป็นเอ่อผมผมมาทันบ้านนี้มีรัก แล้วเราก็แบบเอ้ยติดภาพว่าแบบเป็นผู้ชายแบบอบอุ่นมากเลยแล้วยิ่งมาเล่นด้วยกันน่ะ เขาเป็นแบบเป็นพ่อที่อบอุ่นมากๆอ่ะแล้วผมชอบการแสดงพี่กัปตันมากคือเซอร์ไพรส์ทุกฉากจริงๆคือเขาไม่ เขาแทบจะไม่เตรียมอะไรในหัวเลยเขาซัดเลยคืออะไรเจอข้างหน้าอย่างเงี้ยแล้วเราก็เล่นกันแบบนั้นเลยซึ่งสนุกผมชอบ
ค่ะพี่ก้องล่ะเป็นยังไงบ้างเรื่องนี้ได้เจอได้ปะทะกันของพี่ก้องส่วนใหญ่เขาจะต้องดูแลสาวบิ๊กซีอ่ะเรื่องเนี้ย
ผมเป็นพิเศษนะ
เฮ้ยพราวพราวมากไหมแจมเมาส์ซิเพื่อนเราอะยังไงเรื่องเนี้ย
เขาตาหวานทุกซีนนะคนนี้ เขาเป็นคนมีเสน่ห์อยู่แล้ว
ครับ
เขาเป็นคนมีเสน่ห์แต่เขาเล่นเขาแบบโอ้ยแบบสายตาเขาคลั่งรักมาก
เอ๋
ครับผม
พี่ก้องต้องต้องทำงานกับน้องซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพวกเราได้เห็นน้องตั้งแต่
ผม
day one เนาะแต่ประกวดบิ๊กซีซูเปอร์เกิร์ลอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างคะกับการทำงานในกองถ่ายของน้องๆสามสาวบิ๊กซี
ครับใช่ใช่ตั้งแต่ ทุกคนเก่งมากครับทุกคนแบบตั้งใจมากๆก็
คนคือมัน มันต้องขยายแล้วก็มัน
จริงๆแทบจะไม่ต้องสอนอะไรน้องๆเลยคือทุกคนแบบเก่งอยู่แล้วมีของอยู่แล้วแค่แบบ
มันว่าเราเป็นการไลฟ์
ชวนคุยละลายพฤติกรรมอะไรอย่างเงี้ยฮะประมาณ
อืมน้องๆล่ะทำงานกับเบสกับแจมเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกค่ะ แล้วก็ตลกกว่าที่คิดค่ะ
เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะขยับ
ใครตลกคะเบสหรือแจมคะ
พูดเลยค่ะคือแบบว่า
เยอะได้ เพราะว่าคนเยอะนะครับ
นอกจอก็คือมีความแบบเป็นกันเองมากๆ
มันขยายซูมบางทีซูมมันก็จะเห็นคน
แล้วก็ ส่งอารมณ์ช่วยกันดีมากๆเลยค่ะ
มันจะต้องหามุมไลฟ์นะครับทุกคน
ฉากไหนเหรอคะ
เดี๋ยวหลุดค่ะ
แนวนอนก็จะบังคนข้างหน้า
เรียกว่าครบรถดีกว่าค่ะ
แล้วเราจะตั้งสูงไม่ได้เพราะว่ามัน
ค่ะซึ่งซึ่งเรื่องนี้เขาจะต้องมีฉากกุ๊กกิ๊กบ้างไหมคะ
ต้องมีคนข้างหลังอยู่ แล้วคนข้างหน้าก็นั่งอยู่ทุกคนต้อง
เฮ้ยพอมีไหมเบส
ต้องใจเย็นๆนะครับ
เอาพระเอก
มีมีครับมี
เพราะว่ามันเป็นการไลฟ์เราต้องหามุม
กุ๊กกิ๊กแน่ๆ แล้วก็เป็นกุ๊กกิ๊กที่
เราต้องหามุมเท่าที่ได้นะครับทุกคนเพราะว่า
ลุ้นๆหน่อยว่านางเอกก็จะกุ๊กกิ๊กด้วยหรือเปล่าคือเห็นเขาแบบข้างนอกเนี่ยเขาแบบก็จะกุ้งกิ้งกิ้งอ่ะแล้วพอแบบเราเสนอแบบเล่นอะไรแบบ
เราต้องไลฟ์เผื่อให้คนอื่นด้วยคนข้างหน้าคนข้างหลังนะครับ
แบบน่ารักน่ารักไปเขาก็จะไม่ทันเราไง
ถ้าเรา ยกสูงก็จะ
บาง
ก็จะบังคนข้างหลัง
เออในในบางฉากอ่ะ
หนูไม่เคยเล่นนอกบทนะ
ไอ้
ใจเย็นๆนะ
เฮ้ยแจมนอกบทเหรอ
มีแต่เขานะมีแต่เขา
ผมชอบผมชอบนอกบท
อุ้ย
ผมชอบนอกบท
เราจะพยายามให้เห็นทุกคนอยู่แล้ว
ฉันพลาดอะไรไปหรือเปล่านะ
จะแพนซูมทุกคน
รอดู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 
นะครับ
เบสในไหนในไหนวันนี้เราก็ได้เจอกับแม่แม่ของแจม
ละคร
ว่าเราจะยกโทรศัพท์สูงไม่ได้
หลายๆคนแล้วอะ เราอยากจะบอกอะไรกับแม่แม่บ้าง
ต้องแบ่งปันกันนะครับ
หนูจะส่งการบ้านบ่อยๆค่ะ อยากเห็นอะไรคอมเมนต์คอมเมนต์เลย
แล้วก็ฝาก
จะลงฉ่ำๆเลยรอละครมาก่อน
ต้องฝากทุกคนว่าให้ช่วยเอ็นดูทุกๆคนบนเวทีนี้ด้วยนะคะได้ไหมคะ ให้พี่เบสกับพี่แจมเป็นตัวแทนดีกว่าฝากติดตามละครเพราะว่าเดี๋ยวเบื้องหลังหรือว่าความสนุกสนานจะได้ชมต่อจากนี้อีกเรื่อยๆแน่นอนค่ะ
ไอ้เบื้องหลังชมจากคนนี้ได้เลยคนนี้เขาอัดไว้เยอะมาก
จากเบสได้เลยเพราะเบสทำ production ให้เห็นแล้วใน TikTok นะก็จะมีอยู่เรื่อยๆแล้วเขาจะรู้ period
เนี่ยครับเวลา
เออ
จะรู้ period ในการ
ซูมออกจะเห็นคนนั่งข้างหน้ากูก็อาจจะซูมไม่เข้าไป
promote นี่เป็นหัวหน้าฝ่าย promote ของเรานะคะ
ตอนนี้รอแค่
ผมหมด
ก็จะไม่ให้เห็นนักแสดง
ละคร on
เพราะว่ามีของให้
พอ
เพราะ
ปล่อยเยอะ
ซูมเข้าก็จะเห็นไม่กี่คน
ว่าบางชุดบางซีนมันยัง
เออมัน
อันนี้คือไลฟ์
ไม่ได้เพราะ
spoil
ก็อาจจะเน้น
มันอยู่ใน
ฮะ
แจม
ละคร
ใช่
เป็นหลักนะครับ
ตอนนี้คือรอแค่วันที่สิบเอ็ดพอวันที่สิบเอ็ดปุ๊บเนี่ย คุณแจมรัชจักรน่าจะเต็ม ไอ จี หนู
อ่า
เออน่าจะเอาพื้นที่หนูไปเลย
ทีนี้ถ้าใครพลาดไปเดี๋ยวว้าวดารารวบตึงก็คือไปจุบภาพจุบภาพจากเบสคำสิงมาอ่ะพี่พี่เบสพี่แจมฝากติดตามละครเรื่องนี้ครับ
ครับผม ก็ฝากด้วยนะครับกับละครเรื่องตามหารักที่เธอลืมนะครับเดี๋ยว on air วันแรกวันที่สิบเอ็ดอ่าอังคารที่สิบเอ็ดนี้แล้วนะครับผมแล้วก็เราจะ on air เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเนาะทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับหรือว่าสามารถดูในแอป oneD ไปด้วยกันก็ได้นะครับ
พี่เบสค่ะ
ค่ะก็ฝากด้วยค่ะก็เป็นโปรเจกต์ ที่ใหญ่ของช่องวันเนาะเพราะว่าร่วมกับ Big C ก็จะมีน้องๆ Big C ด้วยแล้วก็ในเนื้อเรื่องเนี่ยคือมีความเข้มข้นสนุกแน่นอนอย่างที่บอกไปว่าตามหาพ่อเนาะแต่ในเรื่องมันไม่ใช่แค่ตามหาพ่ออยากให้ทุกคนไปดูค่ะว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นแล้วก็มาลุ้นกันว่า หนูจะได้รักกับพระเอกไหม
ภารกิจก็เยอะแยะทุกคนที่นั่งอยู่เนี่ย
เอาใจช่วยหนูด้วย
ค่ะ
ใน TikTok เขาก็ไม่ยิ้มให้หนู ในละครเขาก็ไม่รู้จะรักหนูตอนไหน หนูน่าเอ็นดูที่สุดเลยนะคะ
จริงๆจริงๆผู้ชายยิ้มยากก็อาจจะจริงใจก็ได้เบส
ระวังผีผลักระวังผีผลัก
นั่นแหละคอนเนตนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละในละครในละคร
วันนี้ยังไม่ยิ้ม
จริง
ตั้งแต่ขึ้นมาบนเวทีเขายังไม่ยิ้มให้หนูเลย
ไม่ใช่
จริง
ที่สังเกตมันไม่ใช่อาการไม่ยิ้มแต่มันคือไม่สบตา
เฉยชามาก ก็ฝากด้วยให้ไปตามในละครเอาใจช่วยในละคร
และ และติดตามในทุกช่องทางของเบสคำสิงนะคะเพราะเบสเขามีหลักฐานอยู่เยอะมากจริงๆติดตามด้วย
แต่พรุ่งนี้ก็ส่งการบ้านอีก
เออ
ไม่ไหนไหนไหนถ้าเข้าไปดูของเบสใครยังไม่ติดตามผมฝากติดตาม แอดผมด้วยนะทั้ง TikTok ทั้ง ไอ จี เลยนะฮะ
ก็เป็นการเปิดการมองเห็นอุ้มว้าวดารานะคะในช่องทาง
ใช่ใช่ ติดตามบอสดาราติดตามช่องวันอะไรไว้ด้วยนะ
ฝากน้องๆ Big C ด้วยนะคะ Big C Super Girl นะคะ กับกิจกรรมที่ได้โอกาสเข้าทำเข้าไปทำกิจกรรมกัน แล้วก็ได้มีโอกาสมาเป็นนักแสดงของช่องวัน สามสิบเอ็ด และที่สำคัญเนี่ยไม่ใช่แค่เฉพาะน้องๆสามคนที่อยู่บนเวทีนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมเนี่ยจะได้เห็นบทบาทการแสดงของน้องๆ Big C Super Girl ให้ตัวแทนฝากพวกเราหน่อยค่ะ พี่แพนเค้กก็ได้ค่ะ
ค่ะก็ฝากทุกคนเอ็นดูพวกเราทั้ง สี่ คนด้วยนะคะ เป็นแบบว่าผลงานการแสดงเรื่องแรกของพวกเราเลยค่ะ แล้วก็เราก็ได้มาเจอแบบว่าพี่ก้องพี่แจมพี่เบสก็แบบเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเนาะในเรื่องก็คือยังมีแบบว่าพี่ๆนักแสดงรุ่นใหญ่อีกหลายคนเลยค่ะ บอกเลยว่าเรื่องของเราเนี่ยก็คือเข้มข้นมีครบทุกรสจริง ๆ แล้วก็มีความรักน่ารักกุ๊กกิ๊กหลายคู่หลายสไตล์ให้ติดตามกันนะคะ รับรองว่าแบบเรามาเสิร์ฟความฟินให้ทุกๆคนเลยค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงตามหารักที่เธอลืมค่ะ โอกาสนี้เดี๋ยวเราถ่ายภาพร่วมกันนะคะรบกวนน้องๆยืนขึ้นนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาถ่ายภาพกันค่ะ ทุกคนค่ะตามหารักที่เธอลืมนะคะ ออกอากาศวันแรก สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด จำง่ายมากนะคะ หนึ่งทุ่มตรงค่ะ และหลังจากนี้นะคะ จันทร์ถึงพฤหัสบดีเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะคะ ดูละครเรื่องตามหารักที่เธอลืมได้เลย นี่คือการมาเจอกันครั้งแรกของแจมรชตะกับเบสรักวนีนะแล้วอุ้มจะบอกให้ว่ามันเป็นเคมีที่น่ารักมากๆเลย ได้เห็นเบื้องหลังของเบสแล้ว เดี๋ยวเราไปดูในจอนะคะ เรื่องราวเข้มข้น คุณผู้ชมจะเข้าใจว่าทำไมดิฉันถึงมีน้ำโหขนาดนี้ แล้วนักแสดงทุกๆคนเนี่ยมือรางวัลน่ะ กัปตันภูทะเนศอย่างเงี้ยค่ะอ๋อมสกาวใจอย่างเงี้ยค่ะ พิมพิมมาดา อาโย อาดาว แล้วก็นักแสดงคุณภาพอีกเยอะมากนะคะ ละครเรื่องนี้เนี่ยไปถ่ายหลากหลายสถานที่นะคะ แล้วก็มีฉากที่ลำบากลำบนเยอะมาก อยากให้ทุกคนตั้งใจดูนะคะ แล้วก็น้องๆ Big C Super Girl เขาก็ได้มีโอกาสมีผลงานการแสดงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นฝากด้วยค่ะ เรียบร้อยนะคะ ค่ะเอาละค่ะ โอกาสนี้นะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริหารร่วมถ่ายภาพกับนักแสดงนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณกาญจนาสิริอนันต์ค่ะ รองกรรมการผู้อำนวยการฝ่ายขายบริษัทวัน สามสิบเอ็ด ค่ะ เรียนเชิญค่ะ แล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับคุณตุลวงศ์สุภสวัสดิ์ค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่สายแบรนด์และการพาณิชย์ บี เจ ซี Big C และรักษาการประธานค่ะ เรียนเชิญค่ะ และขอเสียงปรบมือให้กับคุณกฤชกรอาคงทนค่ะ รองประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาดและสื่อสารการตลาดค่ะ
คนแคปเลยครับ
และอีกท่านหนึ่งนะคะ เชิญค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณวิจิตราสุภาพงศ์ค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรค่ะ เรียนเชิญค่ะ ขอบคุณท่านผู้บริหารทุกๆท่านด้วยนะคะ นี่คือการจับมือกันของ Big C แล้วก็ช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะ กิจกรรมที่ทำนะคะ นอกเหนือจากจะสร้างความสนุกสนานแล้วนะคะ ยังเป็นการสานฝันให้กับหลาย ๆ คนด้วยนะ บางคนจะรู้สึกว่าแบบโอ้โห มีโอกาสได้มาอยู่หน้าจอช่องวันมันตื่นเต้นมากขนาดไหนอุ้มอยากให้รอดูนะคะ ตามหารักที่เธอลืมนะคะ เป็นละครที่สนุกมากจริง ๆ แล้วคุณจะได้เห็นบิ๊กซีในอีกมิติหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นยิ้มแบบภาพเคลื่อนไหวนะคะท่านผู้บริหารคะยิ้มแบบภาพเคลื่อนไหวเราจะกระพริบตาได้นะคะเผื่อบางทีเราไปดูที่บ้าน <laughs> ตาแข็งไปหน่อยเขิน ใช่ค่ะ เรียบร้อยไหมคะ มียิ้มแบบภาพนิ่งอีกสักรูปไหมคะโตโต้คะ ภาพนิ่งนะคะเสื้อขาวโตโต้ค่ะ ยิ้มแบบภาพนิ่งได้เลยตาแข็งได้เลยค่ะ แจมฮึบแจมฮึบ
ตลกว่ะเขาแกล้งกันทุกคน
เรียบร้อยไหมคะ เรียบร้อยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้บริหารและนักแสดงจากละครตามหารักที่เธอลืมทุกท่านด้วยค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ละครเรื่องตามหารักที่เธอลืมนะคะ ออกอากาศวันไหนนะคะ สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดนะทางช่องอะไรนะ ช่องวันสามสิบเอ็ดดูทางออนไลน์ได้แอปพลิเคชันอะไรนะคะ
วันดี
เย้ใครยังไม่ได้โหลดนะเราโหลดได้เลยนะคะ แล้วก็ดูซ้ำได้ทางแอปพลิเคชัน วันดี นะคะหนึ่งทุ่มตรงทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีฝากเอาไว้ในอ้อม
เสียงเข้า
กันไม่พูดจาโทรไปไม่รับเลยยังตั้งใจจะหนีหน้าคนดีฉันมันแย่ทำให้เธอเอื่อมละอาขอเหมือนได้ไหมคะดวงใจฉันทุกทนวอนเพียงเธอจะกลับมา ใครร้องได้ช่วยร้องด้วยนะเฝ้าโทรหาอยากพูดจาให้เข้าใจ โปรดรับฟังเสียงของคนรักเธอจะได้ไหม สวัสดีข้างหลังนะคะสุดที่รักจะโทรมาช่วยรับหน่อย อย่าปล่อยให้คอยน้ำตาปล่อยด้วยใจ รอ สุดที่รักโทรมาตั้งใจจะมางออย่าปล่อยให้ท้อให้รอนานๆอย่างนี้เลย ผิดไปแล้วใครที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะ ฝากละครด้วยนะคะคืนกันอย่าทิ้งนานใจจะผ่านยิ่งระบม คืนวันฉันเหงาใจเมื่อไม่มีเธอชื่นชม เฝ้าโทรหาอยากพูดจาให้เข้าใจ โปรดรับฟังเสียงของคน รักเธอจะได้ไหม ไหนเลนเจอร์นะอะไรเลนเจอร์นะ สุดที่รักเธอโทรมาช่วยรับหน่อย อย่าปล่อยให้คอยน้ำตาปล่อยด้วยใจรอ สุดที่รักโทรมาตั้งใจจะมางออย่าปล่อยให้ท้อให้รอนานๆอย่างนี้เลย ผิดไปแล้ว น่ารักจังเลย หนูก็ลงคลิปเยอะๆเลย เรียบร้อยก่อนนะเป็นนางเอก ช่วยกันร้องร้องได้ไหมคะ อ่ะ สุดที่รัก โทรมาช่วยรับหน่อย อย่าปล่อยให้คอยน้ำตาปล่อยด้วยใจรอ สุดที่รักโทรมาตั้งใจจะมางออย่าปล่อยให้ท้อให้รอนานๆอย่างนี้เลยอ้าวสุดที่รักจะโทรมาช่วยรับหน่อย อย่าปล่อยให้คอยน้ำตาปล่อยด้วยใจ รอ สุดที่รักโทรมาตั้งใจจะมางออย่าปล่อยให้ท้อให้รอนานๆอย่างนี้เลย โอ้ อย่าปล่อยความรักให้ทรมานอย่างนี้เลยใจเย็นนะ เดี๋ยวนะจะเริ่มละ พี่เตรียมตัวนะ ผิดไปแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกด้อมนะคะ แต่ต่อไปนี้
ไม่ยอมยอมไม่ไหว
คนที่ถ่ายรูปให้หนูสวยที่สุด จะขึ้นมา แต่ถ้าเสียงกรี๊ดไม่ดังหนูไม่ให้ขึ้น เพราะว่าผู้ชายของหนูเนี่ย เสียงกรี๊ดเยอะๆ ผู้ชายของหนูเขาหล่อมาก เขาต้องกรี๊ดดังๆ แล้วหนูส่งปุ๊บขอดังที่สุดในห้าง ขอดังมากๆ ให้กับผู้ชายคนนี้ที่หล่อมาก โอเคไหม
ครับผม
ขอเสียงกรี๊ดให้กับคุณแจมรชตะค่ะ
ส่งยิ้มให้ความทรงจำดีๆที่มีให้ ในวันที่สองและไม่มีวันจะคืนกลับมา ส่งยิ้มให้กับความฝันของเราที่เคยตั้งใจจะไปให้สุดปลายฟ้า แต่แล้วก็พังทลาย ว่าไง ต่างเคยต่างมั่นใจว่าความรักที่แสนงดงาม ไม่เหลือใจให้กับความไม่เดียงสา ว่าจะรู้ว่าความรักเป็นเช่นไร รู้ในความหมายของน้ำตา แม้ตอนสุดท้ายต้องเลิกลาไม่ใช่ความผิดของใคร แค่วันนั้นเรายังเด็กเกินกว่าจะเข้าใจ ความรัก เออดังๆหน่อยเบสดังมากเลยอ่ะ นี่เวลา กุมภาเบสก็หาอะไรเล่นได้ตลอดเลยเนาะ สิ่ง ต่างได้เรียนรู้ในความเป็นจริงเมื่อมันจะสาย อย่างน้อยที่สุดความหลังที่มีจะเป็นบทเรียนที่ดีและมีความหมายที่ฉันและเธอไม่ลืมเลือน ดังๆหน่อยมาก เคยไปเหลือใจให้กับความไม่เดียงสา ว่าจะรู้ว่าความรักเป็นเช่นไร เมื่อรู้ในความหมายของน้ำตา แม้ตอนสุดท้ายต้องเลิกลาไม่ใช่ความผิดของใคร แค่วันนั้นเรายังเด็กเกินกว่าจะเข้าใจความรัก ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากฮะ อ่ะท่อน สุดท้ายร้องพร้อมกันเร็ว พร้อมกันว่า
ปรบมือปรบมือใจเป็นปรบมือเป็นกำลังใจ